สวัสดีครับพบกับผมร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับผมวันนี้เรามี X-Max เข้ามาอีกคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถปี 2021 นะครับผมนะเราได้ทำการแต่งให้อย่างหล่อเลยนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยน ให้เป็นชุดสีเทาลัมโบนะครับ สีเทาลัมโบ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ 100%นะครับ แล้วก็ล้อนะครับเป็นล้อทองทำสีใหม่นะครับ สภาพ 100%นะครับ นะแล้วก็มีนะครับเบาะป่าจะทรงนะครับ เป็นเบาะ2ตอนนะครับ เบาะเดิมแท้ๆนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีแดงให้ดูความหรูหราทรงสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับท่อเราเปลี่ยนให้ใหม่นะเป็นตัว Akrapovic นะครับโช้คหลังเป็นโช้คแต่ง Öhlins นะครับ แล้วก็โลโก้เราเบิกใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับผม อุดสวิงอาร์มนะครับเป็นของแต่งนะครับ รูปดาว5แฉกแบบนี้นะครับรถเครื่องเดิมนะครับผมห้องเครื่องใสสะอาดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยโหลดหน้าจัดทรงให้ เรียบร้อยนะครับ ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับผมชิ้นดำอยู่ในสภาพที่สวยนะครับ รถสภาพสวยเลยนะครับรถเครื่องเดิมนะครับ แต่งสวยภายนอกนะครับผม ลูกค้าซื้อสดแต่ไฟแนนซ์เรามีบริการส่งทั่วประเทศไทยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูสักหน่อยนะครับ ว่าเสียงจะ หล่อๆเร้าใจแค่ไหนสักครู่นะครับ โอเคครับผมรถเครื่องเดิมนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ กดสตาร์ททีเดียวจะติดง่ายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ควันจะไม่ไหลนะครับ เวลาเบิ้ล เครื่องจะไม่หอนข้างไม่หอนเครื่องไม่ดังนะครับ ตอนนี้น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยสบายใจหายห่วงนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม รับประกันรถสวยตรงปกนะครับ ทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้นะครับ คิดจะซื้อหรือจะออก X-Max เนี่ยนึกถึงล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับจำหน่าย X-Max ที่สวยนะครับ มีให้เลือก 20-30 คันเลยนะครับในร้านนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อที่บ้านฟ้านะครับล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับเพจล่ำซำพรีเมียมไบค์บ้านเขียวนะครับ ID ล่ำซำ888นะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านตั้งอยู่หลักสี่กรุงเทพยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ